สองพันห้าเนี่ยมันมีเราตรวจพบไอ้ปฏิบัติกรรมเรื่องของรูปสิงห์ของอบต บางมันที่สิงห์บุรีตอนแรกทำสิบสามต้นเจ็ดแสนกว่าบาทมันก็ห้าหมื่นกว่าบาท แล้วก็เห็นว่าแล้วมันก็ทำกันทุกที่
ครับ
เราก็เลยมี หนังสือถึงกระทรวงมหาดไทย ว่าเขาไปดำเนินการอะไรนะฮะในเรื่องที่เราตรวจพบนะฮะตอนนั้นก็ถ้าเทียบตอนนั้นเขาก็เทียบราคานะว่าถ้าเป็นไฟฟ้าเสาไฟฟ้าปกติเนี่ยราคามาตรฐานอยู่ที่หมื่นห้า แต่ไปทำอยู่ห้าหมื่นห้านะฮะมันก็มีรูปปฏิบัติกรรมรูปสิงห์อยู่ที่สิงห์บุรีนะฮะ ตอนนั้นทำสิบสามต้นพอไปตรวจแล้วเนี่ย ใช้ได้สามต้นเอง
อืม
เอออันนั้นไฟก็ไม่มีไฟก็ไม่ติดแล้วก็ไม่ได้ซ่อมแซมนะมันก็เลยแจ้งไปให้อบตเขาเขาแก้ไขและส่วนมหาดไทยเนี่ยแล้วก็ ก็แจ้งมหาดไทยว่าเนื่องจากตอนนี้ไอ้รูปปฏิบัติกรรมเสาไฟฟ้าเนี่ยอปททุกประเทศกำลังสนใจนะกำลังสนใจเพราะฉะนั้นปลัดมหาดไทยเนี่ยควรจะต้องกำชับให้ท้องถิ่นนะฮะ ให้พิจารณาเรื่องการใช้จ่ายเงินให้ให้เกิดประสิทธิผลคุ้มค่าและสามารถ สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนได้อันนั้นก็คือส่วนที่เราทำไปได้ตั้งแต่ปีห้าห้า
ครับ
หลังจากนั้นก็มีการตรวจ ในแต่ละพื้นที่แต่ที่ถ้าจังหวัดไหนมีเราก็ตรวจซึ่งก็จะออกไปในในเชิงลักษณะเออราคาแพงไปยังไงราคาไม่เป็นมาตรฐานไหม ปี หกสิบที่ที่เราตรวจแล้วตรวจที่อบตราชาเทวะ
ครับ
เอ่อเป็นสำคัญเลยนั่นคือเป็นประเด็นที่เราเรา แจ้งไปนะครับนี่เราก็เอาจุดจากราชาเทวะมาดูว่าตัวที่เราตรวจตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างรวมกับไอ้การตรวจในในพื้นที่อื่นๆสรุปด้วยว่าประเด็นสำคัญคือราคามันสูง
อืม
นะฮะชัดเจนสองจุดติดตั้งเนี่ยไม่เหมาะสม
อืม
นะฮะถ้า ถ้ายึดตามถนนต่างๆเนี่ย ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้เนี่ยมันก็จะถี่ไปเกินกว่าความจำเป็นตามมาตรฐานเรื่องของไฟฟ้านะ แล้วก็ การคือชำรุด
ครับ
พอเสาเนี่ยพอติดตั้งแล้วก็ไม่มีการดูแลรักษาไฟดับไฟสายไฟ ต่างๆมันก็ไม่ถูกต้อง ก็ออกมาเป็น ทำเป็นข้อเสนอไปที่กรมส่งเสริมของท้องถิ่น
อืม
ว่าในข้อตรวจพบที่เราทั้งทั้งเรื่องราคาสูงเรื่องการจุดตั้งไม่เหมาะสม เสาไฟฟ้าไม่ได้ตามมาตรฐานเนี่ยแล้วก็ชำรุดเสียหายเนี่ยเราก็มีข้อเสนอไปสามข้อคือในเรื่องของราคากับไอ้ความไม่เหมาะสมในในในการติดตั้งเนี่ย
ครับ
ก็ให้เขาเลือกรูปแบบ ให้เหมาะสมกับภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวถ้าจำเป็นต้องมีทางเข้าจังหวัดเรื่องต่างๆก็ให้ดูตรงนั้นแล้วจุดติดตั้งต้องต้องให้เป็นไปตามมาตรฐาน
อืม
นะฮะ อันที่สองเรื่องมาตรฐานไฟฟ้าเนี่ย คือในประติมากรรมก็ส่วนประติมากรรมแต่ตัวไฟฟ้าที่จะได้ประโยชน์ในตรงนี้มันต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมส่งเสริมของถิ่นกำหนดด้วย
อืม
อ่าเราก็ให้ว่าต้องยึดถือตามนั้นถ้าเรื่องของไฟฟ้าไฟส่องสว่างนะฮะ อันที่สามเนี่ยที่เราพบมันชำรุดมากๆคุณต้องมีการกระบวนการในการบำรุงรักษาในระยะ อย่างของอบต.ราชาเทวะที่เราตรวจปีปีหกสิบเนี่ย ไม่มีการมีระยะเวลาในการประกันการซ่อมแซมก็ไม่มีการซ่อมแซมเลย
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือทำให้ให้สามข้อเนี่ยเราก็ส่งไปที่กรมส่งเสริมท้องถิ่นกรมส่งเสริมท้องถิ่นก็ไปออกหนังสือแจ้งให้ทางผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดได้ถือปฏิบัติตามข้อเสนอของสตงเลย
ครับ
นะฮะหนึ่งสองสามตามนี้เลยให้ถือปฏิบัติ แล้วถ้าเท่าที่ดูเนี่ย ในจังหวัดต่างๆเขาก็แจ้งไปยังท้องถิ่นต่างๆนะฮะเข้าไปเพื่อที่จะให้ถือปฏิบัติตามนั้น แต่ในส่วนของอบต.ราชาเทวะเนี่ยทางปีเนี่ยที่ปีที่เป็นข่าวปัจจุบันเนี่ย เอ่อก็อยู่ในแผนในการตรวจสอบพอหลังจากที่เราจบตรวจงบการเงินเสร็จสิ้นภายในมีสามร้อยแปดสิบวันภายในสามสิบเอ็ดมีนาแล้วเนี่ยก็เริ่มมาตรวจเริ่มขอเอกสารสัญญามามาตรวจ แต่ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ลงไปตรวจก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา
อืม
ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าไอ้ตัว มีคำถามว่า เอ๊ะปีหกหนึ่งที่เราออกไปทั้งเรื่องความผิดพลาดต่างๆเรื่องส่งปปชด้วยทำไมเขายังทำได้อีก
อืม
เออยังทำได้อีกคือไอ้มาตรการที่เราแจ้งไปเนี่ยตอนนั้นเราตรวจของ ราชาเทวะเนี่ย ละเอียดยิบเลยมีเจ็ดประเด็นเรื่อง ไม่ได้รับอนุญาตจากกรมทางหลวงนั้นเป็นถนนถนนกิ่งแก้วการจะทำถนนทางหลวงต้องได้รับอนุญาตจากกรมทางหลวงก่อนจากแผนการทางก่อน เอ่ออันเนี้ย เอ่อเขาทำหนังสือไปครั้งแรกถามว่าขัดข้องไหมทางกรมทางหลวงตอบไม่ขัดข้องแต่ต้องทำตามมาตรฐาน
อืม
ในแบบต่างๆต้องส่งมาให้ทางกรมแขวงการทางอนุญาตนะฮะแต่ว่า ไม่ทำตามข้อตกลงคือคือใช้หนังสือนั้นอย่างเดียวว่าไม่ขัดข้องและดำเนินการไปอันนี้ก็ถือว่าเอ่อไม่ถูกต้องจนมีเรื่องร้องเรียนไปศูนย์ดำรงธรรม ว่า ไฟสว่างก็ไม่เสียแล้วก็ไม่ไม่มีแล้วก็จุดที่ติดตั้งก็กลายเป็นว่ากรมทางหลวงได้เอามุก ไฟฟ้าเขาออกไปนะฮะ ก็มีมติกันว่าตอนนั้นเนี่ยให้ถอนออกไปให้ถอนเขาก็เลยอบตจะมาต้องถอนเสาไปและทางหลวงกลับมาติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างเหมือนเดิมนะ อันนี้เขาก็ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำ แล้วก็เรื่องมาตรฐานตามของของของไฟฟ้าเนี่ย เออก็ไปดูมาตรฐานของไฟฟ้านครหลวงด้วยว่าไอ้สายต่างๆสายดวงสายดินเนี่ยต้องเป็นมาตรฐานอะไรต้องมีกี่โอห์มต่างๆนั้นลงไปในรายละเอียด ก็ทั้งมาตรฐานของ กรมส่งเสริมมาตรฐานกรมทางหลวงและเรื่องไฟฟ้านี่ก็ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน อีกอันคือ มันก็เชื่อมโยงกับประเด็นที่หนึ่งเรื่องไม่ได้ขออนุญาต คืออำนาจหน้าที่ถ้าไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยเขาไม่มีหน้าที่ไปทำในพื้นที่ของของของกรมทางหลวงนะครับฮะเรื่องก็ การชำรุดเสียหายก็ยังเป็นประเด็นเหมือนกันอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เราไปดูราคากลางในส่วนที่เป็นเป็นสามารถดูได้ในเรื่องของเรื่องไฟฟ้าเนี่ยราคากลางสูงไปสิบเอ็ดล้านในบรรดาหกสิบเจ็ดล้านเนี่ยนะครับ ก็ก็มีประเด็นนี้แล้วก็ส่งวัสดุมันเป็นการจัดซื้อ เสาเสาเดี่ยวเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบก็ขาดไปหกต้นนะฮะ เสาคู่สองร้อยแปดก็ขาดไปเจ็ดต้นอันนี้อยู่ในรายงานทั้งหมดแล้วก็ เนื่องจากมีพฤติกรรมใน หลักฐานให้คุณคิดได้ว่าทุจริตก็ส่งปปชนะครับส่งปปง แล้วก็แจ้ง อบตให้แก้ไขตั้งกรรมการสอบ เพื่อดำเนินการ ทางละเมิดให้ชดใช้ทั้งทั้งทั้งจำนวนทั้งโครงการหกสิบเจ็ดล้าน เขาก็ไปตั้งแต่ว่าไม่เสร็จสักทีนะครับ
อืม
แจ้งไปกรมทางหลวงว่าในมาตรการที่เขาไม่ได้อนุญาตอย่างเงี้ยกรมทางหลวงต้องต้องให้เขารื้อให้เขาชดใช้อะไรยังไงก็ต้องดำเนินการ ซึ่ง กรมทางหลวงก็มีมีการดำเนินการในตอนแรกๆแล้วก็หายไปเพราะฉะนั้น
อืม
ไอเนี้ยทั้งหมดที่เราแจ้งไปนั้นปปชก็ยังไม่ได้ดำเนินการ
อืม
อ่ามันก็เลยหยุดตรงนั้น แล้วบังเอิญในช่วงนั้นเขาก็โดนมาตราสี่สิบสี่ ไปพอพอปลดล็อกกลับมา ก็มาเริ่มทำในในตรงนี้
อืม
ก็เลยมาเป็นประเด็นในการในในการดำเนินการตรงนี้นะฮะ